กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำไปเพื่ออีกแล้ว เออ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แหละ <laughs> อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ว่ากลับมาแล้วสำหรับเกม Free Fire ครับผมหลังจากที่เราลงคลิป Roblox นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Pet Simulator blox fruits ก็ตามนะฮะหรือว่าจะเป็น minimap ของ Roblox ต่างๆ บอกเลยว่าตอนนี้ผมติด Roblox มากๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละช่วงนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับสำหรับการสุ่มชุด Elite Pass นะครับหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูง Free Fire นั่นเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อถกเถียงดราม่าต่างๆ นานานะครับว่าเอากลับมาขายเพื่ออะไรพี่มันจะเอากลับมาขายทำไมกูถามจริงนะถ้าเขาไม่ขายเขาจะเอาเงินไหนมาเปิดเซิร์ฟให้มึงเล่น คือเกมอ่ะมันเปิดให้พวกมึงเล่นฟรีถูกไหมแต่ว่าเขาก็ต้องเอาเงินไงเพื่อมาทำให้เซิร์ฟมันแบบไปต่อได้นึกออกป่ะมันก็เหมือนกับการขายของอ่ะถ้าสมมุติว่าผมขายแล้วผมไม่ได้กำไรอ่ะกูก็เลิกขาย นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับเกมเขาเปิดมึงเล่นฟรีแต่เขามีค่าใช้จ่ายนะเขาก็ต้องมาขายในจุดนี้แหละเพื่อให้เซิร์ฟเนี่ยมันได้เปิดไปต่อนะครับไม่งั้นเกมมันก็จะปิดตัวลงเข้าใจปะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟอินเดียนะครับซึ่งอ่าตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเรามาดูของหลักๆกันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นสีกระสูซีซั่นหนึ่งนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะผมพูดตามตรงแบบทุกคนน่าจะเห็นแหละใครที่ดูผม stream หรือว่าอะไรก็ช่างอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่ชอบหน้ากากซีซั่นหนึ่งมากหรือว่าโอนิแมสเนี่ยคือแม่งโคตรเท่เลย ไอหมวก F เนี่ยผมยังมองว่ามันก็คือหมวกแก๊ปโง่ๆอย่างหนึ่งแหละแต่ผมมาชอบขั้นสูงซีซั่นหนึ่งแบบสัสๆเลยแบบชอบชิบหายอ่ะแล้วก็จะมีของรางวัลรองนะครับผมที่ถูกอกถูกใจก็ตั้งแต่อ่าบอร์ดสังกะสีนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งของอ่ายานอวกาศที่แบบไปสำรวจดาวพลูโตแล้วก็ตก นะครับแต่ว่าก็ยังมีเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟเนี่ยติดได้ตลอดเวลา นะครับผมแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า <laughs> เป็นหีบสมบัติแล้วกันเรียกแบบดีๆหน่อยแล้วกันเป็นหีบสมบัตินะครับตอนแรกกูว่าจะแบบขึ้นชื่อได้โลงแล้วไม่ใช่มันคือหีบสมบัติแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ขั้นแบบเก่านะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆนั่นก็คือไม้กระบองนะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซีซั่น สามคิดว่าสามนะครับก็คือเป็นวันสิ้นโลกอ่ะไม่แน่ใจมันสามหรือสี่แล้วแถวๆนี้แหละนะครับแต่ผมชอบทุกวันนี้ผมก็ยังใส่อยู่นะครับใครที่ดูผมอาจจะเห็นประจำแหละไอ้ไอ้หน้ากากเนี้ยเมื่อก่อนก็ดังนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ดูเฉยๆอ่ะคนไม่ค่อยใส่กันกระเป๋าไข่นะครับผมซีซั่นหมวก F นั่นเองรวมถึงกระเป๋ากระต่ายนะครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับเอาจริงๆนะถ้ามันไม่มีคนดังเอาไปใส่เนี่ยกูว่ามันมันก็ไม่มีใครใส่ นะครับผมนะฮะแต่ก็ชอบมันสวยมากๆในมุมมองของผมเลยแหละแบบใส่มาตลอดแหละตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่แล้วก็เอ่อไอคอนเนี่ยเฉยๆไอคอนเฉยๆนะครับหลักๆมันจะมี airboard ตัวหนึ่งที่ผมชอบอ่ะเอ่อ airboard นี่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  airboard นี่ airboard ตัวนี้เลยผมจำไม่ได้แต่ถ้าถ้าให้ผมเดานะถ้าให้ผมเดามันคือ airboard ในสิทธิ์ขั้นสูงของหมวก F นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะแต่ถ้าเดาผิดก็ก็เรื่องของมัน นะครับแต่ก็ลองเดาดูเฉยๆแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหมวก F นี่แหละคือผมชอบมากชอบกว่าไอ้สังกะสีโง่ๆอีกนะครับชอบแบบชอบจัดเลยอันนี้คือแบบทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่อ่ะหมดแล้วสำหรับสิ่งของที่เราจะสุ่มในการอ่าทุยในวันนี้นะครับผมพูดผิดอะไรเนี่ยแต่ว่าความพิเศษของมันมันอยู่ที่ตรงนี้ครับน้องๆชิบหายนี่เลยเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราเนี่ยจะสุ่มเกลือหรือเปล่าเพราะมึงเนี่ยสามารถที่จะเอาโทเค็นเกลือเนี่ยมาแลกได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบโทเค็น ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะไม่ได้แบบมีดวงในการสุ่มและแบบออกเป็นชุด bundle อย่างนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะสุ่มนะครับให้มันได้โทเค็น Elite Pass โง่ๆอย่างนี้นะครับและสะสมให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบใบทุกคนก็สามารถแลกได้เลยสำหรับหมวก F กาก สามารถแลกได้เลยในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับกูว่าหมื่นเพชรหมดวันนี้ ไม่น่าเหลือแน่เลยว่ะซึ่งวันนี้ผมจะแลกซีซั่นหนึ่งกับอ่าหมวก F นะครับเรามาดูดีกว่าว่าไอ้สองซีซั่นเนี่ยกูจะใช้เงินเท่าไหร่อืมแค่นั้นแหละจบแล้วกูเกิดมาตั้งนานเนี่ยเพื่อแค่นี้แหละเอามีชุดหมาป่า ว่า อันนี้ก็เข้าแล้วอันนี้ชุดหมาป่าตัวนี้เนี่ยผมได้ไปดูในช่องอ่าน้องซีแคทแล้วนะครับมันเป็นมันเป็นชุดแปลงร่างอีกหนึ่งชุดนะครับผมซึ่งถามว่าเท่ไหม เท่ หมายถึงหมัดนะ หมายถึงหมัดแม่งเป็นหมัดที่เท่ที่สุดแล้วเท่าที่ผมแบบเท่าที่ผมเห็นนะอะ โคตรเท่ไม่รู้จะเท่ไปไหนแล้วเวลาต่อยคือแบบเป็นเสียงแบบเสียงโซ่ขาดนะทุกคนถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนโซ่แบบพันแขนอยู่ฟัง โคตรเท่ไอเชี่ยเท่จัดส่วนในชุดหมาป่าโง่ๆเนี่ยไม่สุ่ม แค่นั้นแหละแช่แค่ ice wall น้ำแข็งเยดโดเป็น ice wall ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกม Free Fire กูพูดได้แค่นี้แหละจบเขาไม่ได้จ้างแต่กูชอบจริง เฮ้ยแต่มันมันสวยจริงมึงดูก่อนมันสวยจริงมึงจะหา ice wall ที่ไหนที่มันมีหน้าหมาป่าแปะอยู่ตรง ice wall แล้วมีตาสีแดงพร้อมกับคำรามเป็นเป็นไอแบบว่าอากาศหนาวนี่ต้องอันนี้เท่สุดแล้วมา ลุยครับผมดอกแรกไม่คุยให้เสียเวลา ปั๊บเฮ้ยหมวก F ออก ดีใจเกอร์ไงที่ไหนได้ได้ไหมกระบอง <laughs> เปิดดอกแรกได้ไหมกระบองมาก่อนเลยดอกสองอย่าคุยเสียเวลา พับพับพับไป โอ้โหเกลือแล้วว่ะสาม เฮ้ย สี่ เฮ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่ากูแป๊บนึงเลยแป๊บนึงอันนี้อันนี้อันนี้จริงจังมากผมกำลังจะบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่หายากนะเว้ยมึงไม่ออกให้กูจริงๆเหรอเนี่ยไอ้ airboard โง่ๆเนี่ยที่เป็นรูปดาบเนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงเกลืออะไรขนาดนั้นอ่ะไป น่ะยังอีกยัง ยังไม่ออกให้กูอีกโอ้โหเรียบร้อยทุกคนผมได้กี่ใบแล้ววะเจ็ดสิบเอ็ดใบสุ่มมาแป๊บเดียวได้เจ็ดสิบเอ็ดใบหมดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบเท่ากับว่าผมสุ่มประมาณ สามสี่ พันก็น่าจะได้แล้วนะหมวก F อะไม่น่ามีปัญหา ไปยังไม่ออกไปเฮ้ยเกลือละอันนี้เกลือละอันนี้เกลือละเท่าที่ผมสังเกตนะครับทุกคนเราควรที่จะได้กระเป๋ากระต่ายแล้วเว้ย หลักความเป็นจริงนะเพราะมันสีม่วงแต่นี่ยังไม่ออกเลยนะ ไปยังไม่ออกครับ ยังอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วหมวก F ชัวร์ ไม่มีเขาเลยที่จะเป็นหมวก F วะเฮ้ย เฮ้ยกระเป๋าไข่อืมตื่นเต้นตื่นเต้นทุกดอกเป็นไงตื่นเต้นทุกดอกวันนี้ ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมมีเวลาให้กับตัวเองอ่ะกูรู้สึกว่ากูทำคลิปได้โคตรมันเลย ร้อยห้าสิบละไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่ออ่าอ่ารบกวนครับทีมงานครับฮัลโหลทีมงานรบกวนเช็คเช็คหน่อยครับว่าอ่าปรับ rate ถูกหรือเปล่าครับมันไม่ออกเลยครับทีมงานฮัลโหลปรับ rate ด้วยครับปรับ rate ด้วยเพชรกูจะหมดแล้วครับนี่นี่ผมเติมมาหมื่นเพชรจะหมดแล้วครับฮัลโหลเฮ้ย ตอนนี้ผมได้สองร้อยยี่สิบสี่แล้วนะครับซึ่งผมสามารถแลกหมวก F โง่ๆได้แล้วหนึ่งชุดนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะได้ทั้งหมดสองชุดไงสามร้อยหกสิบไปลุยต่อ มับเข้าให้ยังไม่ออกแล้วกระเป๋าไข่มึงได้ซ้ำเพื่อ ไป เอาละครับทุกคนกระเป๋ากระต่ายครับเราได้กระเป๋ากระต่ายเลยเว้ยตอนนี้เราเหลือแค่เก็บให้มันได้โทเค็นไม่งั้นก็สุ่มให้มันได้ชุดเลยไป กระเป๋ากระต่ายได้ซ้ำ ขอบคุณมาก ไป หมวก F เครียดเลยกูเครียดเลยแต่กูเครียดเลยว่ะแป๊บนึงนะกูเครียดละใครจะกล้าเติมตามกูทีเนี้ย โอ้มึงดูขาดอีกร้อยโทเค็นน่ะอ่ะ กูจะถึงไหมเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพชรเนี่ยกูจะถึงไหมเนี่ยที่เราต้องทำได้เนี่ยคือสามร้อยหกสิบโทเค็นครับท่านผู้ชมแต่มึงเพิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบมันจะถึงไหมเนี่ยก็เหมาตู้แล้วนะ กูได้หมดเลยข้างล่างเนี่ยยกเว้นข้างบนเนี่ยเอาไม่ครบหนึ่งร้อยอ่ะ เบิบ เบิบ เบิบอ่ะ หนึ่งร้อยพอดีนะไปมันเป็นทริคเชื่อกูสีทองต้องมีสีทองละโอ้โหขาวจัวเลย โอ้โห โอ้โห มันจะไม่มีใครเติมตามผมแล้วนะเฮ้ยนี่คุณทำอย่างนี้ออกสื่อไม่ได้นะ นี่ถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าผมจะมาสุ่มให้คนดูเนี่ยคนดูผมพันสี่ร้อยคนตอนเนี้ยเขาจะไม่กล้าเติมแล้วนะเนี่ย คุณต้องปล่อยเลทให้ผมแล้ว ทีมงานครับทีมงานโทรหากันด่วนเลยเฮ้ย boxskin แม่งกำลังสุ่มของให้คนดูดูว่ะเฮ้ยปล่อย rate ดิมันจะได้ออกง่ายๆคนดูจะได้เติม มันต้องมาแล้ว อะไรอ่ะออกยากเกิน ไปต่อ โอ้โหไม่มีทองให้กูเลยให้ตายเถอะ ไป กูเหลือสองพันเพชรแล้วนะ สีทอง ไหนวะสีทองอ่ะไหนวะเอ้ย อุ้ยมึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงอ่ะ ถามจริงเหรอวะมึงดูดิกูจะถึงแล้วเนี่ยสามร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะจะถึงแล้วเนี่ยมึงดูดิกูจะถึงแล้วนะ <laughs> เออถึงแล้วนะเนี่ยกูขาดแค่สามสิบสามโทเค็นกูก็ได้แล้วนะตอนเนี้ยสองชุดเนี่ยแบบแรกเอาเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าการันตีเลยหนึ่งหมื่นเพชรมึงได้สองชุดแค่นั้นแหละ ชุดละห้าพันเพชร ไป นั่นไงการันตีร้อยห้าสิบจริงด้วยร้อยห้าสิบไงแล้วได้ชุด มาแล้วครับ มับเขาให้ ไม่ตายเลย กูไม่อยากเล่นแล้ว กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วใครก็ได้เอากูออกไปจากตรงนี้ที เชี่ย จังเฮียเลยไม่ใหญ่วะ ไม่ใหญ่วะกันดู กูไม่เข้าใจหรอก โทเค็นกูไม่พอด้วยมึงคอยดูกูดิ มึงเชื่อกูปะมึงเชื่อกูปะว่าโทเค็นไม่พอ
งูกัด
มึงเชื่อกูปะ กูไม่พอจริงมึงเชื่อกูขาดยี่สิบ ไป สีทองร้อยห้าสิบลัคกี้นั่นไงสีทองออกแล้ว มา กูอยากจะด่าญาติผู้ใหญ่มึงจริงๆเลยว่ะ แต่แบบไม่ได้ไงเด็กมันดูเยอะไงออกสื่อไง ทุกคนมึงรู้อะไรปะ ผมเติมมาหมื่นหนึ่งเติมมาหมื่นเพชรก็ตีประมาณสองพัน สองพันกว่าบาทสองเออแถวๆนั้นแหละเกือบสามพันบาทมึงรู้ว่าว่ากูจะเอาไปทำอะไรบ้างกูจะสุ่มเอาหมวก F ความหมายอ่ะกูจะสุ่มเอาหมวก F พร้อมกับนี่ชุดซีซั่นหนึ่งที่กูแบบกูชอบนักชอบหนาไงไอ้หมวก F โง่ๆเนี่ยกูไม่ได้อยากได้หรอกกูแบบกูทำเพื่อคนดูไงหมวก F อะแต่สิ่งที่กูชอบก็คือชอบตัวนี้แต่ว่ามันต้องสุ่มพร้อมกันให้ได้สองอันไงอันนึงเพื่อคนดูอันนึงเพื่อตัวเองไงนึกออกปะนั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคืออะไรรู้ปะนี่ประเด็นคืออันนี้ไอเราก็มีความคิดในใจไงว่าแบบเฮ้ย เงินมันต้องเหลือแหละอย่างน้อยเงินมันต้องเหลือแหละเพราะว่าหมัดแม่งเท่สัสนึกออกปะ นึกออกปะคือหมัดมันสวยมากอะมันต้องเหลือเงินให้กูแบบไปสุ่มหมัดแน่ๆแต่มึงดูสิ่งที่มันทำกับกูทุกคนกูเหลืออยู่แปดร้อยเพชร <laughs> ตายเลย เชื่อดิ ไป วู้ ไม่ต้องหวัดดีกู เวน แม่งแล้วกูเหลืออยู่แปดร้อยเพชรแล้วกูจะสุ่มได้ไหมเนี่ยฮะกูถามจริงเหรอวะกูสุ่มยังไงเนี่ยอุ้ยแต่ชุดสวยมากบอกเลยทุกคนชุดแบบน่ารักจัดตั้งแต่ผมเล่น Free Fire มาไม่ค่อยชมชุดไหนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไล่คนออกแบบชุดคนเก่าออกหรือเปล่าแต่ชุดช่วงหลังๆชุดน่ารักมากชุดสวยชุดแบบเท่จัดเลยช่วงหลังอะ ช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบชุดแบบมีแสงเยอะๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าแบบเขาได้ไปดูแบบการ์ตูนกับลูกเขาหรือเปล่าแบบขบวนการห้าสีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแสงมันเยอะมากเว้ยแต่ช่วงหลังๆอ่ะการออกแบบชุด Free Fire คือสวยมากอันนี้พูดเลยผมบอกเลยว่าชุดช่วงหลังคือแบบสวยมากๆครับผมจากใจคนเลี้ยงงูเห่า ไป โอ้โหดอกแรกก็เล่นกูแล้ว ดอกสองโอ้โหโคตรเกลือ ไปมาแล้ว หนึ่งโทเค็น มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ต้องใช้สามกูหมดสิทธิ์แล้ว หมดละเอเพชรหมดเวนไปตายเถอะ รับเพชรฟรีว่ะไม่มีเหรอไหนมึงรับเพชรฟรีเดี๋ยวมึงเพ้อเจ้ออีกแล้วอ่ะไม่มี ไม่มีมีรับกระทะฟรี หมดแล้วว่ะ เอาให้หมดแล้วกัน โอเคหมดจริงยังไม่เหลือสักบาทเลย ไม่เหลือสักบาท อันแน่ยังออกให้กูอีกเนาะให้ตายเลยกูได้ชุดว่ะ โอเคโคตรสวยโคตรน่ารักแต่มันขาดหมัดไง โอ้มึงดูดีมึงดูดีถ้าแบบใส่หมวกเอฟโง่ๆอ่ะพร้อมกับหมัดใหม่อ่ะมึงมันจะสวยขนาดไหนมึงลองดูดิ มันสวยตรงไหนวะกูถามจริง มันสวยตรงไหน แล้วกูสุ่มเพื่อ มีอะไรแล้ววะ เดี๋ยวขอไปดูเซิร์ฟต่างประเทศนิดนึงแล้วกันแต่ว่าเซิร์ฟอินเดียนี้จบแล้วแหละ นั่นนะเหลือเก้าร้อยเพชรซะด้วยเชดแต่ชุดสวยไงแล้วชุดสวยจัด อะไรอะลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้หกสิบห้าให้ตายเถอะ มันชุดชุดผู้ชายเป็นไงอะ อุ้ย ชุดสวยนะกางเกงอะ กางเกงมันสวยดีว่ะอุ้ยมึงดูดิมึงดูดิคนดูเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนคนออกแบบชุดแน่เลย มึงเชื่อกูเขาเปลี่ยนคนออกแบบชุดชัวร์มึงดูมันน่ารักจัดเลยเสื้อไม่เท่าไหร่หรอกกูชอบกูชอบกางเกงกับรองเท้ามากแล้วรองเท้าก็สวยปืนเปินไม่มีแล้วมั้งหมดละน่าจะหมดละสำหรับเซิร์ฟนี้ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage boxskin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู